ของแม่แอนล่ะของแม่แอนล่ะ
เล่นดีนั่นส่ง
น้ำส้ม
โอ้ยมันขูดนาแม่
ไม่เอาไม่มี
ออไปจับฉลากเร็วไอ
ของยายแมวไม่มีเหรอ
เอาออจับคนแรกเลย
อ่ะอ่ะอ่ะใครจะจับว่าลินจับ
ดู ดู ดูคนดี
อ่า หนูคนแรกหนูหนูห้ามดูนะคะหนูห้ามดูนะคะหนูหลับตานะ
ของไผของ ของตาเฮา ของไผอันนั้นไผอยู่เลขที่
ตานะ
แกเพิ่งแกะ
เท่าใด
ไอ้บุญแก้วเก็บไว้ก่อน อ้าวเราจับ
ของหนูไว้เลขใด
เออ
เด็กเจ็ด
ของหนูหมายเลข
เอาน้ำน้ำ
หมายเลขห้า
ไหน เอาน้ำน้ำน้ำ
ของแม่แอนหมายเลขหก
เรียนจับยังเรียนจับยัง
แมว
เอออาจารย์
นี่แมวก็ร้อยหนึ่งบอก
มีแมวเรา
โอ้ยไผ่ร้อยหนึ่งสองร้อย
เออ
พ่อจะบอก
หนูสองร้อยเลยบอก มันน่าจะของ
เออ
เริ่มก่อนแบบ
โอ้ย
<laughs> เอาลิ้นจับลิ้นจับเร็ว
ของแม่แอนหมายเลขห้าของหนูหมายเลขหกเด้อ
ให้แล้ว
เอาแล้วลินจับหรือยัง
เอาเร็วเร็วเร็วพาจับจะได้แกะขนม
ลลินลลินจับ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 จับมาหนึ่งใบจับมา
จับฉลากจับฉลาก
จับมา อ่ะแม่จับให้อ่ะ
ถือไว้ถือไว้
ถือไว้ถือไว้
โอ้ยปากเบ
อ่ะ
เอาโยนแล้ว โยนแล้วถือไว้เนี่ย
แม่ดู
ดูก็สิเห็นบ่
เพิ่นโยนแล้วนะของไผเบอร์หนึ่งละลิน
มามาอ้าวแกะแกะ
เอาละลินได้เบอร์หนึ่ง
ดูได้ไหมเลขสาม
ดูหา
ไอ้ละได้เบอร์หนึ่ง
ดูได้
ละลินโยนเมื่อกี้
หาของยายา
บอก ของไผ่นี่
ของละลินเบอร์สองเอาอ้อเบอร์หนึ่ง
ลินอ๋อนี่
ไอ้ท้อง ว่าแล้วจะเห็นตั้งแต่
ไผ่ใด หนึ่งกับสองหนึ่งกับสอง
อันไหนล่ะหนึ่งกับสอง
นี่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 ของลินอ่ะอ่ะนี่ของลิน
เอ้
เย
เอ
เอ้้บอมเมอร์ เอ้ เอาสอง
ละอ้อได้หนึ่ง
นี่นี่เอาละลินละลินแกะ
ละลินได้หนึ่งอ้อได้สอง
นี่นี่โอ้ยนี่ของละลินมีเยอะกว่าละอออีก
แกะแกะให้น้องดู
เอาแกะแกะแกะ
เอาแกะแกะมามามาละละลินมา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 โอ้แกะแล้ว
เลยแกะให้น้องดูเลย
เอาแกะให้ละอ้อ
แกะแล้ว
ดาลิ้นได้ดึง
น้ำเนี่ยแกะเลยแกะเลย
ตาตาได้เบอร์ห้าของยายา
อ่านี่แกะแกะ
มันเบอร์สามเลย
เฮ้ยอย่าอย่าเบอร์หกเด้อ
บอก
เออของมึงเบอร์ห้ากูนี่ได้เบอร์หก
เบอร์สาม
<laughs>
กูได้เบอร์สี่ยังเหรอเว้ย
แตงหมู
โอ้
แตงไงเลย
โห
ได้นำสมเจ้าของ
โอ้
เดี๋ยวไม่ได้
บอเบอร์สี่ไปละ
นี่ไงของลาล
ละละตาตาได้เบอร์ห้านั่นน้ำส้ม
ี
<laughs> ไปได้เหล่าขาว
บ่ได้น้ำมูแหละบ่
อย่าอย่า
เอ้า
มาจับ
เลยว่าหยัง
ยายแมวได้เหล่าขาวบ่
ใส่เบอร์สาม
สามก็วันนี้ ตั้งสองร้อยย้อนดิตั้งสองร้อย เอามาคืนเด้อสองร้อย
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นหยัง เอามามาแม่แกะให้
โอ้
เอาแกะให้ละอ้อน้ำแกะให้ละอ้อน้ำ
ย วีต้าแบรนด์วีต้า
ละออละออละออจกฉลากเร็ว
มาแกะให้แกะ
ไปให้แม่แกะให้
แม่แกะให้มา
แม่แกะให้กิน
โอ้ยตายอ่ะ
เจเล่นะอร่อยนะเนี่ยของลลินดานะนอจะอยากกินกับมาเอาลินไหม
โอ้ยของใครวะ
ไม่
ไม่
เอ๊ะ
นี่ อลินเย้
แซ่บเด้นี่แซ่บ
เฮ้
เย
ได้นอน
ไม่อยากแกะให้
้
สวยจังเลย
ไม่อยากแกะให้
เฮ้ยเราไม่ได้กิน
แกะแกะ
ได้เยอะได้นาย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 กับ่พี่ยาย่าพี่ยาแกะให้มาให้แกะให้ละออมา
นี
อันนี้คืออะไร อ่ะแล้วนี่กินสต
ละออก็แบ่งพี่นะ
โอ
รอเบอรี่อ่ะแล้วลินกินนี่อ่ะ
นี่ไง
้
อ่ะ
อ่ะแบ่งแบ่ง
เอาน้ำส้มมันแต่ไม่อยาก
นี่นี่เอาเลยนี่
เย้ ขอบคุณค่ะ
ได้กล้องนึง
เอามากินเลย
อ่ะแจกแจกออแจกแล้วออแจกแจก
กินน้ำแน่
กินแล้วขี้ดี
เอาไปให้ยายแมวกินด้วย
แจกแจก
ไม่เอาพี่ยาไม่เอาพี่ยา
เอาแม่ยายแมว
นะคะ
ยายแมวเอา
แต่หนูกินน้ำหนูกินน้ำ
ออได้รางวัลอะไรได้ลูกบอลเหมือนเดิมเหรอ
ลูกบอลแต่ได้แต่ลูกบอลได้ลูกบอลมัน
ล้อได้ล้อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อยู่แล้วอ่ะ
เออเราเอาบอจาก
บอละลิ้นไหนตัวนี้ล้อไหนตัวนี้แต่เบิ่นบ่ให้เอาบอกินบ่
อืม บอลลินเบอร์สองเลย
ตอนนี้หมดกินเลย
ล้อได้เบอร์หนึ่ง
ใครสิกินนมเม็ด
นี่ไงมีลูกปลาด้วย
แล้วลินกินไหม
อ่า
ลูกปลา
ใน
นี่
นมเม็ด
นี่ละอออยากกินเหมือน
ได้รางวัลอะไรนี่อ๋อลินได้รางวัลอะไร
มันคืออะไร
นมเม็ด
เหมือนได้เจเล่ค่ะบอก
เอา
แม่
พ่อแล้ว
ดาลิน
หนูกินก่อนแม่หูรสชาติแล้ว
ลินมันกินเอานมเม็ด
บ่แม่ก็หู